สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของ Shazam กันดีกว่า แต่เราจะไม่ได้เจาะกันไปที่เนื้อหาของหนังนะครับ แต่เราจะมาพูดถึงตัวละครที่ปรากฏออกมาใน Shazam เนี่ยแล้วเอามาเทียบกับ Shazam ดูหลายๆคนก็คงอยากจะรู้ว่า 2 คนนี้เนี่ยถ้ามาสู้กันเนี่ยใครเก่งกว่ากันนะครับ นั่นก็คือตัวของ Shazam แล้วก็ Wonder Woman นั่นเอง ตรงนี้ไม่ได้เป็น spoil นะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย spot ของ Wonder Woman น่ะโผล่มาตั้งแต่ในตัวอย่างของ Shazam แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณดูตัวอย่างมาเนี่ยก็จะรู้อยู่แล้วว่า Wonder Woman จะโผล่มา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองอ่ะมันก็ไม่ได้เป็นบทหลักอะไรในหนังนะครับผม เพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็ไม่ได้เป็นการ spoil เนื้อเรื่องหลักแต่อย่างใดนะ มาฟังกันได้คลิปนี้ วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบกันนะครับว่า 2 คนนี้เนี่ยถ้ามาสู้กันอ่ะใครมีพลังเยอะกว่ากัน และใครเนี่ยจะชนะกันแน่นะครับ เรามาเริ่มวิเคราะห์กันไปทีละจุดเลยดีกว่า ซึ่งตรงนี้เองอ่ะเราจะไม่อิงเรื่องราวจาก comic มาละกัน ซึ่ง comic เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบโอ้ต้องพูดกันเลยว่าถ้าพูดถึงพลังของ Shazam กับ Wonder Woman น่ะแม่งแบบมัวโซตัวเหลงมากๆอะครับคงต้องแบบยกตัวอย่างอะไรกันมาอีก108,000อย่าง เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็ต่างมีช่วงเวลาที่ตัวเองอ่ะเป็นระดับ peak ระดับ god สุดทั้งคู่อะถูกไหมเพราะฉะนั้นเองอะถ้าวัดกันใน comic เนี่ยมันต้องเลือกแล้วล่ะว่าจะเอา Wonder Woman จากอีเวนต์ไหนมา เอา Shazam จากอีเวนต์ไหนมา เพราะ2คนนี้มันเวอร์ทั้งคู่อ่ะ มันก็จะมีอีเวนต์ที่แบบ Wonder Woman แม่งหูเกินเวลอ่ะเวอร์เกินไปเลย กับอีกอันนึงก็จะมีแบบโอ้ Shazam แม่งเกินเวลไปเลยอ่ะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยปล่อยมันไปนะครับผมช่างมันใน comic เรามาดูกันแค่ในจักรวาลหนังของ DC ดีกว่านะครับว่าเฮ้ยใครเนี่ยน่าจะเก่งกว่ากัน อย่างแรกเลยเนี่ยเรามาดูพลังแต่ละคนกันดีกว่านะครับทางฝั่งของ Wonder Woman เองเนี่ยตัวของเธออะอย่างที่รู้กันว่าเป็นลูกครึ่งถูกไหมระหว่างเผ่าอเมซอนแล้วก็เทพกรีกหรือว่าเหล่า Old God นั่นเองนะครับทำให้ทางฝั่ง Wonder Woman เองอ่ะมีพละกำลังเหนือธรรมชาตินะเพราะเป็นลูกครึ่งเทพนะครับแล้วก็เผ่าอเมซอนเองเนี่ยก็มีพละกำลังเหนือมนุษย์ทั่วไปอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเองอ่ะพลังพื้นฐานร่างกายพื้นฐานเนี่ย Wonder Woman น่ะเหนือกว่ามนุษย์ทั่วไปเป็นอย่างมาก แต่พลังที่เพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยมันก็ได้ปรากฏออกมาถูกไหมว่า Wonder Woman เนี่ยเป็นเหมือน God Killer เลยนะครับเอาไว้แบบเป็นอาวุธฆ่าเทพเจ้าเลยนะเอามาเพื่อฆ่าตัวของแอริสนะครับผมสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ทำให้ Wonder Woman นะมีพลังยิ่งกว่าการเป็นแค่เผ่าอเมซอนธรรมดา นั่นก็คือมีพลังของเทพเจ้าด้วยนั่นเองนะครับผมสามารถใช้เวทมนต์ของเทพเจ้าได้นะครับแต่ตรงนี้ก็ยังไม่ได้ระบุว่าสามารถใช้ได้มากน้อยขนาดไหนนะครับแต่เราก็ได้เห็นเธอใช้ไปแล้วยังแบบพลังเวทมนต์ที่เราเห็นมาเนี่ยก็มีบินได้เลยแบบนี้ถูกไหมหรือว่าเกราะต่างๆและรวมไปถึงการยิงสายฟ้าออกมา ก็ทำได้เวทมนต์ล่องหนก็ทำได้เหมือนกัน รวมถึงเธอเนี่ยยังมีอาวุธอุปกรณ์ต่างๆ ที่เอามาช่วยในการต่อสู้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของ God Killer ที่เป็นดาบถูกไหมแล้วก็มีกำไลข้อมือรวมไปถึงโล่แล้วก็บ่วงบาศแห่งเฮสเทีย เพราะฉะนั้นเองอ่ะโดยรวมแล้วอ่ะพลังของ Wonder Woman ก็เทพมากๆเหมือนกันนะครับ ต่อจากนั้นทางฝั่งของชาแซมเราจะเห็นได้เลยผ่านเรื่องราว Justice League เนี่ยว่าสมัยก่อนนะเทพกรีกก็มาร่วมสู้กับมนุษย์นะแต่ทีนี้เองอ่ะมันก็ได้ถูกเปิดเผยมาในเรื่องราวของชาแซมว่าเทพกรีกเนี่ยที่ไม่ได้มาอยู่ในโลกแล้วเนี่ยนะครับผมก็เพราะว่าถูกปิดกั้นมิติออกไปโดยฝีมือของพ่อมดชาแซมเนี่ยแหละโดยพ่อมดชาแซมอ่ะได้เอาเวทมนต์ของเหล่าเทพมาแล้วก็ปิดกั้นมิติเทพออกไปนะครับผมซึ่งพูดง่ายๆเนี่ยถ้าในตามคำของฝั่งเทพแล้วจากฝั่งพวกแก๊งลูกสาวของแอตลาสพูดเนี่ยก็คือตัวของพ่อมดชาแซมไปขโมยเวทมนต์ของเทพมานะครับแล้วก็เอามาใช้ในการจัดการกับเทพเองรวมไปถึงใช้เป็นพลังให้กับแชมเปี้ยนที่เขาเลือกมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเองอ่ะชาแซมแม่งเป็นเหมือนเทพ6องค์รวมกันในพลังคนเดียวนะแม่งเลยโกงมากนะครับผมโดยพลังของชาแซมเนี่ยประกอบไปด้วยปัญญาแห่งโซโลมอนพละกำลังแห่งเฮอร์คิวลิสความอึดของแอตลาสพลังแห่งซุสความกล้าหาญแห่งอาคิลิสแล้วก็ความรวดเร็วแห่งเมอร์คิวรีเพราะฉะนั้นเองเนี่ยชาแซมถ้าดูกันตามพลังเพียวๆเนี่ยนะครับน่าจะโหดยิ่งกว่าตัวของ Wonder Woman อยู่แล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยผมคิดว่าพลังแม้จะโหดกว่าก็จริงนะครับพลังแม่งอย่างกับซูเปอร์แมนเลยถูกไหมแบบพลังแม่ง OP จัดๆอะโหดมากนะชาแซมเนี่ยคือแบบเป็นหนึ่งในฮีโร่ที่ทรงพลังที่สุดใน DC เลยหากใครไม่รู้นะครับแต่ปัญหาของชาแซมเนี่ยก็คือแม่งเป็นเด็กยังไงเลยครับแม่งแบบเต็งต้องอะถูกปะคือมันสู้ไม่เป็นอะถ้ามาสู้กับ Wonder Woman จริงๆเนี่ย1-1อะนะอาจจะแพ้ให้กับ Wonder Woman เพราะว่า Wonder Woman เองแม้ว่าพลังเพียวๆเนี่ยอาจจะมีไม่เท่านะครับแต่ประสบการณ์ Wonder Woman น่ะมีเยอะกว่าแน่ๆอายุก็มาตั้ง 5,000 ปีแล้วถูกฝึกการต่อสู้มาอย่างดีเพราะฉะนั้นเรื่อง skill การต่อสู้อะไรแบบนี้ Wonder Woman กินขาดนะครับแต่พลังเนี่ยชาแซมอาจจะเยอะกว่าแต่ตรงนี้เองเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่า Wonder Woman จะชนะเสมอไปเพราะว่าชาแซมเองอะเราเห็นเลยว่าเขาไม่ได้สู้คนเดียวนะครับชาแซมในเวอร์ชันของหนังเนี่ยมากันเป็นแก๊งชาแซมเลยถูกไหมซึ่งแน่นอนล่ะการใช้พลังไม้เท้ายิงพลังให้เนี่ยไม่ได้แปลว่าเขาแบ่งพลังตัวเองออกไปนะพลังทุกคนแยกกันไปคนละพลังอะไรแบบนี้จากที่เราดูมาเนี่ยในเวอร์ชันของหนังอ่ะแบ่งพลังออกไปอ่ะทุกคนมีพลังเหมือนกันหมดเลยถูกไหมครับผมแบบไม่ได้ดูมีใครอ่อนไปกว่าใครอ่ะไม่ได้มีการบอกว่าการแบ่งพลังแล้วใครคนใดคนหนึ่งจะอ่อนแอลงเลยเนี่ยหรือว่าแบบสมมุติถ้าแบ่งพลังออกไปแล้วเนี่ยพอคนนึงไล่ๆถูกจัดการไปเรื่อยๆอ่ะตัวสุดท้ายจะแข็งแกร่งขึ้นมันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยชาแซมมีข้อได้เปรียบ Wonder Woman ตรงที่ว่าเขาสู้กันเป็นแก๊งนะครับมากันทีทั้งครอบครัวเลยอย่างเงี้ย Wonder Woman จะสู้เก่งก็เก่งดิแต่กูมีหลายคนน่ะคนนึงจับแขนคนนึงจับขาคนนึงจับหัวอีกคนนึงลุมต่อยเนี่ยก็จบแล้วถูกไหมนะครับผมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยถ้าพูดกันตรงๆอ่ะไอ้แก๊งชาแซมเนี่ยนะครับไม่ได้ชาแซมคนเดียวนะเอาเป็นแก๊งเนี่ยถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้มีประสบการณ์ในการต่อสู้เยอะนะแต่ด้วยจำนวนที่มากแล้วก็พลังของแต่ละตัวที่แม่งแบบเก่งเวอร์สุดๆอ่ะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะครับผมก็เลยทำให้ชาแซมเองอ่ะเป็นหนึ่งในกลุ่มฮีโร่ที่ทรงพลังที่สุดในจักรวาล DC เลยและถ้าสู้กันเนี่ยนะครับผมคิดว่าถ้า 1-1 เนี่ย Wonder Woman ชนะแต่ถ้าชาแซมมาเป็นแก๊งเนี่ยชาแซมชนะนะครับผมแล้วก็เสริมกันให้อีกหน่อยนึงละกันนะครับผมไหนๆพูดถึงชาแซมมาแล้วเนี่ยเอา Black Adam มาด้วยเลยดีกว่า Black Adam เองเนี่ยมีพลังเหมือนกับชาแซมเลยนะครับผมเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับเพียงแค่ที่มาเนี่ยมาจากเทพคนละเซตกันเท่านั้นเองนะครับผมเป็นเซตจากเทพอียิปต์นะครับแต่โดยรวมเนี่ยในพลังเหมือนกัน แล้วก็ถ้ามาสู้กันโดยปกติ comic อะไรอย่างเงี้ยก็จะพลังเท่ากันแต่ Black Adam เนี่ยอาจจะมีประสบการณ์การต่อสู้มากกว่านะครับซึ่งเอาจริงๆถ้า Black Adam มาเจอกับ Wonder Woman เนี่ยก็เรียกได้ว่าน่าจะสูสีมากๆ และในบางการต่อสู้เนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่าฝั่ง Black Adam อาจจะเป็นฝ่ายชนะเลยก็ได้นะครับผมแต่ทีนี้เองเนี่ยสิ่งที่น่าสนใจเลยก็คือตัวของ Black Adam เองอ่ะถ้ามาสู้กับชาแซมในตอนนี้ที่เราเห็นในหนังอ่ะผมคิดว่า Black Adam ก็แพ้นะครับเพราะ Black Adam มีคนเดียว และ Black Adam อ่ะไม่รู้วิธีที่จะแบ่งพลังให้ออกไป ให้ตัวเองไม่เสียพลังออกไปถูกไหมเพราะเราเห็นได้เลยว่าลูกของ Black Adam มาให้พลังมา ตัวของลูกก็สูญเสียพลังไป แต่ตัวของพ่อได้พลังมา แต่กลับกันทางฝั่งของชาแซมเนี่ยนะครับผมสามารถให้พลังกับเพื่อนได้ โดยเขามีไม้เท้าอยู่ถูกไหมถึงตอนนี้จะไม่มีแล้วก็ตามแต่พลังเนี่ยก็ได้ให้เพื่อนใหม่ๆแล้วนะครับก็เท่ากับว่าการที่ Black Adam จะมาสู้เนี่ยนะครับผมต้องเจอกับ 6-1 เลยนะครับมีชาแซมถึง 6 คนลุม1อ่ะเพราะฉะนั้นเองผมคิดว่าจะ Wonder Woman หรือ Black Adam เองก็ตามเนี่ยก็คงไม่สามารถสู้แก๊งชาแซมได้หรอกนะครับแก๊งชาแซมแม่งเวอร์มากจริงๆ คือแบบว่าสเกลพลังแม่งโคตรโมโคตรเวอร์จริงๆนะครับผมแต่ถ้าอ่ะ Wonder Woman รวมกับ Black Adam มาสู้กับชาแซมเนี่ยอันนี้อาจจะชนะได้ เพราะว่าด้วยความที่ชาแซมเองเนี่ยถึงแม้จะมีพลังเยอะและมีจำนวนมาก แต่แต่ละคนเนี่ยเป็นเด็กแล้วก็ไร้ประสบการณ์ในการต่อสู้นะครับ1ต่อ3เนี่ยอาจจะยังพอเป็นไปได้ แต่1ต่อ6นี่คงจะยากมากๆเลย เพราะฉะนั้นนี่ก็คงจะเป็นข้อสรุปที่ผมสรุปเอามาให้ทุกคนฟังกัน ท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลย ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อน ถ้าผิดพลาดประการใดไป ก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ แล้วเดี๋ยวในวันพรุ่งนี้เนี่ยเราจะมาเจาะ Easter Egg แล้วก็รวมไปถึง End Credit ของ Shazam ภาค 2 Fury of the God กันนั่นเอง ยังไงในวันนี้ลาละบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ